สวัสดีครับแฟนๆ กีฬาแฟนๆวอลเลย์บอล บ่าวสองลูกขอนำสรุปผลงานของนักกีฬาสาวไทยที่ไปเล่นในลีกดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองของญี่ปุ่นโดยเฉพาะดิวิชั่นสองครับ มีแฟนๆรายการ ดูวอลเลย์บอลถามว่า ดิวิชั่นสองญี่ปุ่นบุ๋มบิ๋มชัชชุอรผลงานเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ มีสรุปผลครับ ให้ ติดตาม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิวิชั่นสองญี่ปุ่นครับ วิกตอรินะฮิเมจิบุ๋มบิ๋มชัชวรโมกศรีเปิดบ้านเป็นเจ้าบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซนได ชนะใสๆอีกแล้วครับท่าน บุ๋มบิ๋มไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวังไม่ทำให้กองเชียร์ในเมืองไทย ผิดหวังแต่อย่างใดติดตามชมติดตามเชียร์เธอมาตลอดและก็ ทำให้ ผลงานของ ฮิเมจิขึ้นมารั้งตำแหน่งอันดับหนึ่งต่อไปอีกครับ ชนะสามต่อศูนย์เซต ใสๆ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบเก้า และเซตที่สาม ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง มีลุ้นอยู่ ท้ายๆ แต่เซนไดแผ่วไปก่อน บุ๋มบิ๋มทำผลงานดีครับเธอและทีมช่วยกันเล่นได้อย่างลงตัว ตอนนี้เธอเป็นเทพธิดาแล้ว เป็นเทพธิดาผ้าสิ้นแล้ว ติดตามเชียร์ติดตามชม บุ๋มบิ๋มในดิวิชั่นสอง ติดตามเชียร์สาวไทยที่เล่นในลีกญี่ปุ่นลีกเกาหลีใต้ผมก็จะนำผลงาน มาเล่าสู่ฟัง ติดตาม กด ช่องทางบ่าวสองลูกไว้ แล้วพบกันใหม่ครับ